หมายเลขสามพรรษาเฮวิบูลย์ หมายเลขห้าธีรทรบุญมาทัน หมายเลขหกพีระดลชำรัศมี หมายเลขแปดรัตนกรใหม่คามิ หมายเลขเก้าสุภชัยใจเด็ด หมายเลขสิบเอ็ดดิออนคู หมายเลขยี่สิบโวรันคาวสิ
อันนี้เป็นประกาศรายชื่อ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดสุพนัทเหมือนตา
ตัวจริงของฝั่งบุรีรัมย์ครับ
หมายเลขยี่สิบเก้าโรสนาดุนมุยา และชื่อผู้เล่นสำรอง หมายเลขสิบสี่ชิติพันธ์แทนกลางหมายเลขสิบห้าณฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม
อ่านชื่อผิด
หมายเลขยี่สิบเก้าอาทิตย์บุตรจินดา หมายเลขห้าสิบแปดพัทรกรสร้อยมาลัย หมายเลขห้าสิบเก้านพลละครพล หมายเลขหกสิบสองเอลฟานดอเลาะหมายเลขเก้าสิบสองทวัชชัยอินประโคนหมายเลขเก้าสิบห้าเสกสรรลาตีและหมายเลขเก้าสิบเก้า จนทานโบริกิหัวหน้าผู้สอนมาซาดาอิชิ ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศรายชื่อผู้เล่นสโมสร บี จี Pathum United หมายเลขสี่ชวัฒน์วีรชาติ หมายเลขหกสารัตอยู่เย็น หมายเลขสิบธีรศิลป์แดงดา หมายเลขสิบสี่ยุทธเกะมารุมาชิ
โอ้โห
หมายเลขสิบหกจักรพันธ์ไพสุวรรณ หมายเลขยี่สิบสองสันติภาพจันหนอม หมายเลขยี่สิบหกกิติพงศ์ภูแถวเชือก หมายเลขสามสิบอันเดสตูเนส หมายเลขสามสิบเอ็ดเซโยจูเนียร์
เทริโอจูเนียร์
หมายเลขสามสิบหกพิจวัฒน์สุจิตธรรมกุล หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดพาทิกยุคชนเซน และชื่อผู้เล่นสำรอง หมายเลขเก้าสุรชาติสาลีพิมพ์ หมายเลขสิบสามเอ็กซิโตภูมิภา
เวเนโต
หมายเลขสิบห้าอภิสิทธิ์โสรดา หมายเลขสิบเจ็ดเอลฟานฟาดี้อามัด หมายเลขยี่สิบเก้าชาตรีฉิมทะเล หมายเลขสามสิบสาม
ชาตรี
วัฒนากรสมบัตินคร หมายเลขสามสิบหกประสิทธิ์พดุงโชคหมายเลขสี่สิบเอ็ดคาซิโอชายหมายเลขเก้าสิบแปดวรวิทย์ทักษา หัวหน้าผู้สอนธงชัยสุกอกี
อีกซานครับอันนี้อีกซานนะ
ผู้ตัดสินชัยเลิศงามสม ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งคมสันคำแผน
ยังรอ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองวรพงษ์ประเสริฐศรี ผู้ตัดสินที่สี่วรินทร์ศักดี
ก็ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่นะ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินวี อาร์ ที่หนึ่งต่อพงษ์สมศิลป์ ผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี อาร์ ที่สองอภิสิทธิ์โนพวง ผู้ควบคุมการแข่งขันไพบูลย์อัญญโพ ผู้ประเมินผู้ตัดสินปีชากามดำ
สำหรับบางคน ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่